สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Forza Horizon นะครับผม วันนี้เรามากับซีรีส์วัยรุ่นเมกัน Yo what's up bro วันนี้ผมมากับ Ford Mustang ปี 1969 นะครับ เป็น Mustang Boss 302 ตัวที่ Ford เนี่ยทำออกมาเพื่อที่จะเอาไปแข่งนะครับ สเปคนี้ ซึ่งนี่คือรถเดิมที่ยังไม่ได้ถูกตัดแต่งพันธุกรรมเลย จะดูความเร็วก่อน คันนี้เครื่องยนต์เป็น 5 ลิตร V8 นะครับผม 4 สปีด เกียร์มี 4 เกียร์ 4 สปีด เนี่ยคือหมดแล้ว นี่คือรถจากปี 1969 นะครับ ต้องย้อนกลับไป 40-50 ปีเลยนะ ประมาณนั้น รถ 40-50 ปีที่แล้วที่สามารถเร่งได้ถึง 200 นี่ไม่ธรรมดานะครับ คือเราอาจจะติดภาพกับรถยุคนี้ที่แบบกดปื๊ดก็ 200 แล้ว แต่ถ้าย้อนกลับไปในปีนั้นนี่ รถที่เหยียบขึ้น 200 ได้นี่ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ อ้าว ผมมาผิดทางขอโทษ
Soaking wet. There ain't nobody else than you. Overpriced, or I'll say whichever gift you want. There ain't no one than you. Darling, kiss my lips until they're bruised and blue. Oh, there's only you. Rob me of bitterness. Borrow my doubts now. Take all my weakness.
นี่เลยครับ ผมจะพากลับมาบ้านหลังแรกนะครับ เพราะว่ามันใกล้กับไฮเวย์ เราทำรถเสร็จเราจะได้ออกไปวิ่งได้เลย นี่สำหรับรถคันอื่นอย่างพวก Dodge Charger หรือว่า Camaro อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้เราขอเปิดซีรีส์ด้วย Ford Mustang Boss 302 คันนี้ผมเลือกมาเป็นสีขาวด้วยนะ เรามาดูเครื่องยนต์ครับผม คันนี้เครื่องเดิมเป็น 5 ลิตรนะครับ 5 ลิตร V8 เครื่องเดิมครับ อันนี้ V8 6.2 ลิตร V8 6.7 ลิตร โอ้ อันนี้คือกดทีแล้วรถโยกเลยฮะ V10 8.4 ลิตร ไม่ 8.9 ลิตร V8 เชี่ยเครื่องโคตรใหญ่ บวกแรงม้าอีก 1,200 บ้าไปแล้วกลายเป็น 1,500 แรงม้าหุ้ย เชี่ยจาก 290 กลายเป็น 1,500 เดี๋ยวเราลองดูเครื่องเดิมก่อนดีไหมว่าเครื่องเดิมเนี่ยมันจะไปสุดที่เท่าไหร่คันนี้ผมจะใส่เป็นขับหลังนะครับเหมือนเดิมเลยส่วนระบบอัดอากาศเราจะใส่ twin turbo หรือว่า supercharger ดีกว่าถ้าใส่ twin turbo นี่จะได้แรงม้าเยอะกว่านะครับ supercharger อาจจะออกตัวดีกว่าน่าจะต้องใส่ supercharger มาลองดูแต่ถ้าไม่ work ค่อยมาเปลี่ยน aero ลิ้นหน้ายื่นออกมาหน่อยนึงเราจะได้ปรับ downforce ได้สปอยเลอร์จริงตัวเดิมก็สวยอยู่แล้วนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนมันก็จะปรับ downforce ได้มันเป็นผลต่อความเร็วครับงั้นเอาไปด้วยยาง slick แต่ยางพวกนี้ไม่ได้มีผลกับความเร็วนะมันจะมีผลกับการบังคับรถการเบรกอะไรเงี้ยใหญ่บิ๊กเบิ้มไปเลยครับล้อหลังเนี่ย ล้อที่ต้องเอาแรงม้าลงพื้นยางเดี๋ยวผมเอาให้มัน สักขอบ 18 แล้วกันจะได้ดูแบบโฉบเฉี่ยวขึ้นมาหน่อยดูแม็กกันบ้างแม็กเราควรจะใส่ เอ้ย American Racing ผมว่านะ <laughs> ไหนๆแล้วก็ขับรถเมกันเราต้องใส่แม็กเมกัน นี่เลยครับ ชอบชอบชอบอันนี้ความชอบไม่รู้ทุกคนชอบไหมแต่ผมชอบเอานี้แล้วกันลดน้ำหนักไปอีก8กิโล American Racing VF 310สำหรับรถเมกันผมอาจจะไม่ได้เซียนเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลที่น่าสนใจคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับได้กดหัวใจบ้างไม่ได้กดบ้างแต่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับทุกคอมเมนต์จะเป็นประโยชน์ให้กับผมมากๆเพราะว่าคลิปต่อๆไปเราจะได้รู้จักรถมากขึ้นเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ลดเวลาในการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็จากเดิมเป็นเกียร์4 speed เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็น6 speed ดิสเบรก4เลย4ล้อเอารถติดพื้นโลกมากขึ้น เดี๋ยวค่อยไปปรับสูงเขาเองแล้วกันเดี๋ยวเราใส่ race ไปก่อนเราจะเอารถให้เบาที่สุด ไล่เบาไล่เบานี่เอาน้ำหนักออกไปอีก200ไปดูฟังเสียงกันครับ โอ้อันนี้ เสียงแม่งโคตรสูบอะเสียงแบบ <gasps> อันนี้เลยแล้วกัน คาบูเรเตอร์ รุ่นนี้ยังไม่ได้เป็นหัวฉีดนะยังเป็นคาบูอยู่เลยตอนนี้เรามี346แรงม้า จัดไปท่อครับ โอ้ เหมือนเปลี่ยนรถใหม่ นี่เลยแล้วกันบวกแรงม้า12นี่ว่าเราใส่แบบจัดเต็ม engine block เปลี่ยนใหม่ลูกสูบเปลี่ยนใหม่ supercharger มาดูแรงม้ากันครับบวก28บวก48กลายเป็น500แรงม้า จัดไป Intercooler บวกอีก 29 Cooling บวกอีก 5 Flywheel ลดน้ำหนัก โอเค ตอนนี้แรงม้ารถเราจาก 290 เป็น 540 แรงม้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,200 ค่าแต่ง 80,000 แพงจัด เดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อน 1 รอบนะครับผม ให้ดูว่ารถที่แต่งเสร็จแล้วก่อนที่จะจูนเนี่ย มันได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราจะค่อยๆขับออกไป โพไซดอน ขอดูรอบๆรถหน่อยพอรถมันเตี้ยลงแล้วผมชอบมากเลยว่ะ นี่ผมชอบ Mustang รุ่นที่เป็นท้ายลาดนะครับ เป็น fastback แบบนี้ นี่ผมว่าจะเอาปี 65 มาเล่น แต่ปี 65 มันเสือกไม่มีตัว fastback เฮ้ย โอ้อย่างมา เราจะเลี้ยวไหนวะ อ๋อ เราต้องเลี้ยวซ้าย นี่คือรถก่อนที่จะถูกจูน มีหลายคนแนะนำเรื่องการเข้าเกียร์มานะครับ แล้วก็พี่แซนวิชมีเดียแนะนำมาด้วย แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปหัดเลยครับ แล้วก็จะมาลอง test กันกับรถคันนี้เลยแล้วกัน ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัว ได้ไหม ได้อยู่ไหม เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงได้จังหวะที่ดีกว่านี้นะครับ โอ้ย มาว่ะ อ้าวเชี่ย ทุกคนผมไปผิดทาง เวรเอ้ย ลืม หลงทาง เอาใหม่ ถือว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราออกตัวกันใหม่ครับ ไป ขับไปเรื่อยๆ น่าจะได้จังหวะที่ดีกว่านี้ 180 190 200 ไปแล้ว มันไม่ได้ปรับเฟืองท้าย ไม่ได้ปรับแอโร่เลยนะ และเกียร์ 6 ไปได้ที่ 250 เราขับผิดเลนด้วยนะเนี่ย เราขับย้อนสอนด้วยเนี่ย ย้าย โอเค โอ้โห แดดส่องขึ้น flare มาเลยอะได้อยู่ที่ 246 นะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ 247 อะ 249 เอ้ย ไปได้อีก ไปได้อีก ไหนต้องใช้ทางไกลกว่านี้วะ 251 252 253 ดูรถข้างในรถกันบ้างครับ 257 นะครับ 258 แล้ว 259 260 ไปได้อีกไหม ไปได้อีกไหม หมดแล้ว หมดแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจูนสภาพก่อนจูนทางเรายังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจอดจูนเลยตรงนี้จอดใต้สะพานด้วยเดี๋ยวตอนจูนมันร้อน มาเราจะเอายางให้มันนิ่มสุดไปเลย เกียร์ เอาเป็น 3.4 3.35 แล้วกัน 3.36 เกียร์ 3 เอาเป็น 91 90เนี่ยได้ประมาณนี้แต่ผมจะเอารถให้มันติดดินกว่านี้อีกนะครับผมเหลือแค่16 เซนเท่านั้น aero ปรับเน้น speed ให้หมดครับ ปึกปึก ไปครับเอาใหม่ ลืมตัวเลขบ่อยมากครับผมอะ เกียร์ 5 ครับ หรือเราจะลองเกียร์ sequential ดีวะ 250 253 คันนี้ได้260ป่ะ260ไปที่เรียบร้อยครับ261หมดทางแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเรายูเทิร์นกันก่อน อันนี้น่าจะได้ถึง270นะถึงปะวะ เมื่อกี้ทางมันหมดก่อนอะ267 268ถึงอยู่แล้ว270อ่ะเดี๋ยวลงเนินเนี้ย270 272 273พอๆกับที่แคโรลเชอร์บี้ขับ Mustang สาธิตเลยครับ270เนี่ย นี่รถปี69เลยเนี่ย270ดูข้างในครับ ข้างในนี่คือเข็มไม้นี่คือสุดเลยมี120นี่คือกดหมดมิด ที่มาของคำว่ามิดไม้270ครับ อาจจะดูธรรมดาแต่ ไม่รู้ว่ะสำหรับผมมันเฟี้ยวมากเลยนะกับรถในยุคนั้นที่วิ่งได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกับ Mustang ปี 2020 บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในคลิปนี้ ต้องลองดูคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปดู ผมก็จะเอารถมาจูนมาวิ่งเล่นอย่างนี้เลยครับผมรู้สึกว่าผมชอบการจูนรถอย่างนี้แล้วว่ะ สนุกดี ไปเดี๋ยวเรายกเครื่องใหม่กัน เป็น V8 ที่ใหญ่กว่าเดิมจาก V8 5 ลิตร กลายเป็น V8 8.9 ลิตร อารมณ์เหมือนว่าได้เครื่องยนต์เพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องอะครับ บวกแรงม้าอีก 960 แรงม้า ตอนนี้แรงม้าเราอยู่ที่ 1,500 แรงม้านะครับ แค่ใส่เครื่องนี้ไปก็ค่าแต่งก็โดนไป 70,000 แล้วครับ ค่าเครื่องโคตรแพง อ้าว สรุปไม่มีอะไรให้ปรับเลยครับ เครื่องปรับไม่ได้เลย คือใส่เครื่องนั้นไปปุ๊บจบเลย ได้ 75,000 1,500 แรงม้า รอบนี้ต้องแตะ 300 ไป ขอแตะ 300 เกียร์เราจูนไว้แล้ว แอโร่ก็จูนไว้แล้วไม่ต้องจูนอะไรแล้ว อันนี้คือไปวิ่งอย่างเดียว ฟังเสียงก่อน โอ้ออกตัวล้อฟรี ไม่ได้จะดิฟ ไม่ได้จะดิฟ โอ้โห นี่กดแล้วมาเลยว่ะ ยี่ สุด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  อย่างกับรถดิฟ อุ้ยเกียร์สี่ยังกดแล้วมาอยู่ เฮ้ย นี่ยาง slick แล้วเนี่ย เกรงใจยาง slick ด้วย เครื่องเรามีถึง 10,000 รอบ ถึงเราจะมาเป็นวัยรุ่นเมกัน แต่เราก็ยังไม่ลืมสไตล์ของนากาตะซัง เสียดายที่เบิร์นยางแล้วแม่งควันมาแค่นี้ โห ถ้าควันท่วมได้กว่านี้น่าจะเฟี้ยวมากเลยอะไปนั่ง ไปยัง ไปยัง ไป โอ้โห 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 แรงบิดสูงมาก โอ้ย300แป๊บแป๊บ300หมดเกียร์6เกียร์แล้วนี่หว่า340 350ได้350แต่เครื่องยังไปได้ว่ะ เบรกเลยครับ เบรกเลยครับอย่างนี้ เบรกเลยครับ หายูเทิร์นเลยครับ เราต้องเจอเกียร์10 speed แล้วสำหรับ Mustang คันนี้ อุ้ย หนีบมือ เกียร์หนีบมือ ชิบหายแล้วเกียร์ไหนดีวะ เกียร์3แล้วกัน โอ้ เกรงใจยาง slick ด้วย พี่จะ oversteer อย่างนี้ เกรงใจยาง slick ผมด้วยครับ ไป ไม่เกรงใจผมก็ไม่เกรงใจยางพี่เลยนะ โอ้โหแม่งนี่ยาง slick นะเนี่ย drift ได้ไงวะ10 speed ผมว่าไม่ เอาไว้วันอื่นที่ผมเซตเกียร์ sequential มาแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ได้เซต sequential มา มันเข้าได้สูงสุดแค่ 7 เกียร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปแค่ 7 เกียร์ก็พอ นะครับ วันนี้ไม่ได้เซตมา ขอขยับเกียร์หน่อย เพื่อที่เวลาเข้าเกียร์ 7 มันจะได้ไม่ติด เมื่อกี้เข้าเกียร์ 7 ไปแล้ว หนีบมือ ใส่แรงด้วยเจ็บชิบหาย เมื่อกี้เราได้เกียร์มาใหม่ เดี๋ยวเราจูนเกียร์เลยแล้วกัน หน้าเชิดขึ้นมาหน่อยครับ มาลองกัน ถ้าผมสับเกียร์ทันนะ โอ้ เกียร์ 5 ล้อฟรี เกียร์ 6 ไป 300 โอ้โห ไปได้อีก เกียร์ 7 ไป เกียร์ 7 ก็ยังไหวครับ ยังปั่นไปได้ 380 เอ้ย ทุย 340 350 365 370 จาก 270 เมื่อกี้กลายเป็น 300 เพิ่มขึ้นมา 100 ครับ 380 ไป กดจนแป้นจะพังแล้วเนี่ย 380 ครับผม ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย แท็กซี่ โอ้ย เกือบไป แล้ว 372 373 375 76 ถึง 80 ป่ะวะ อ้าว ก็ถึงแล้วนี่ว่ะ 380 เออ หลงขอโทษ Top speed คันนี้ผมขับได้อยู่ที่ 380 นะครับสำหรับ Mustang 302 Boss คันนี้เกียร์หาย ไม่ค่อยได้เข้าเกียร์ 7 หาเกียร์ไม่เจอ ผมว่านะ เราต้องลองไป drag กันแล้วครับ เดี๋ยวเรามา drag กัน ขับไปเองก็ได้ จะได้ test รถไปด้วยใน
Turn around
ตัว
when it is safe to do so.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงเกิน แรงบิดมันเยอะจัดเลยนะครับเนี่ย โอ้ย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 ใจเย็น ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ เอาเกะกะอีกแล้ว ขึ้น300 9,000 รอบเปลี่ยนเกียร์ โอ้ยฟินโค้งนี้สักหน่อยปะล่ะ แรงเกินแรงเกิน ยาง slick ก็ drift ได้ ถ้ารถแรงพอ เอาเลยเกียร์5เกียร์5ถ้าเป็น sequential มันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
In 400 meters,
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
turn right.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น เหยียบแล้วมันไปเอง
Turn right.
ลงดินครับลงดิน ลงดินก็ไม่หยองหรอกเพราะว่าเราม้าป่าอยู่แล้ว Mustang
200 meters, turn right.
ถึง Mustang จะหมายถึงม้าป่า
Turn right.
แต่จริงๆชื่อมันมาจากเครื่องบินรบนะครับผม
100 meters, turn right.
P51 Mustang เย้ยหรือถ้าจะคุ้นหูหน่อยก็ P51 Mustang ถึงยังวันนี้ นี่รันเวย์อยู่นี่ ลองแจ็คกัน โหนี่เกียร์5เกียร์5ยังเหยียบแล้ว drift ได้อะทุกคน เฮ้ย
You have arrived at your destination.
มีป้ายให้เก็บอยู่หลัง โอ้ยมืดระยะทาง 0.9 กิโลครึ่งไมล์ไม่ใช่1/4นะครับอันนี้คือครึ่งไมล์ไม่ใช่1/4นี่คือ2/4ไมล์ Mustang Boss โอ้รถแต่ละคัน โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเกียร์6มาแล้วแซงทุกคันแซงทุกคันที่เกียร์6เชื่อผมว่าผมต้องไปฝึกออกตัวใหม่แล้วว่ะออกตัวอย่างนี้ไม่ work เลย <laughs> 18 วิเท่านั้นแต่ออกตัวแบบนี้ไม่ work เลยผมออกตัวล้อฟรีทิ้งเยอะมากเลยว่ะ ทำไงดีวะเวเลย ไม่ไหวละเดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มแป๊บนึง sequential มาแล้ว ตอนแรกกะจะไว้คลิปหน้าแต่ว่าของมันต้องลองเดี๋ยวนี้ใช่ไหมทุกคน อธิบายง่ายๆก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้จัก sequential เป็นเกียร์ที่ ระบบมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับการเข้าแบบ1 2 3 4 5คือตัวนี้มันจะมีกลไกของมันข้างในแล้วการเข้าเกียร์เนี่ยจะมีแค่ไปหน้ากับถอยหลังไปหน้าคือลดไปหลังคือเพิ่มเกียร์ไปหน้าคือลดเกียร์ อธิบายอย่างนี้ละกันน่าจะพอเห็นภาพกันบ้างเพราะฉะนั้นก็จะเห็นผมไปแค่หลังกับหน้าหลังกับหน้าหลังกับหน้าสองอันนี้นะครับ มา เป๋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  เป๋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  แต่ยังเอาอยู่แต่ยังเอาอยู่ครับเมื่อกี้ได้18วิ อันนี้จะได้เท่าไหร่ ผมว่าผมไปเกียร์7เร็วไปว่ะน่าจะขับลากเกียร์6ไปก่อน18เท่าเดิมเลยไม่ต่างกับเกียร์ H Battle เลย ผมว่ามันอยู่ที่การออกตัวของผมแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมต้องไปฝึกออกตัวมาใหม่กับฝึกเข้าเกียร์ตอนนี้ยังกากๆอยู่ยอมรับเลยว่ากากจริง อ่ะงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม หวังว่าคงจะชอบกันสำหรับเจ้าคันนี้แต่ส่วนตัวเนี่ย ผมชอบการเอามาแต่งเอามาลองเอามา test เอามาปรับจูนนะครับผมก็จะอาจจะเล่นสไตล์นี้บ่อยขึ้นนะครับ มันสนุกดีอ่ะ ไอ้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม ครับวันนี้ ลาไปด้วย Mustang แหกโค้ง ไปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ เอ้าโอ้ ไปอยู่กับกูทำไมเนี่ย